ภาพใหญ่บนหน้าหนึ่งของไทยโพสต์ เป็นภาพกิจกรรมเมื่อวานนี้ฮะกระทรวงมหาดไทยมท.1 เป็นประธานในพิธี รับมอบธงตราสัญลักษณ์ นี่นายอนุทินชาญวีรกูลนะฮะ และนี่คือขบวนที่ ได้มีการ ร่วมใจกันทำของกระทรวงมหาดไทย หลังจากที่ ส่งมอบธงจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศ นะ10 สายไล่เข้ามาเรื่อยๆตามที่เราเคยรายงานไป นะ นี่ครับบรรยากาศเมื่อวานนี้ครับที่ กระทรวงมหาดไทยมท.1 เนี่ยนำข้าราชการและก็พระสกนิกร ร่วมถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยขบวนธงตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา กว่า 1,500 คนนะครับ หลอมรวมทุกดวงใจของคนไทย ประกาศพลังแห่งความจงรักภักดี นี่ฮะอันนี้กระทรวงมหาดไทยเมื่อวาน ก็เป็นภาพที่อยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้านี้ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึง งานสำคัญนะฮะในโอกาส มหามงคล